ต้องบอกว่าเป็นเหรียญหนึ่งเดียวในโลก เหรียญเนี่ยก็เป็นเหรียญหนึ่งในการที่จะให้เห็นว่าในยุคนั้นเนี่ยมันมีวิกฤตการณ์อย่างหนักๆเลยโทมัสน็อกซ์เนี่ยจะเอาเรือรบเข้ามาถล่มประเทศไทยนะด้วยสาเหตุเพียงแต่ว่าเพื่อจะช่วยเหลือลูกเขยเรียกเรือรบของอังกฤษมาแบบ bombard คำว่า bombard เนี่ยเป็นศัพท์ทางทหารว่าจะเอาเรือรบเนี่ยมาเอาปืนใหญ่มายิงโจมตีบ้านเรานะฮะซึ่งตอนนั้นนะถือว่าเป็นข่าวใหญ่มากและราษฎรที่อยู่ในกรุงเทพมหานครอยู่แถบสมุทรปราการเนี่ยก็แตกตื่นกันใหญ่เลยฮะแล้วก็ เหรียญเจ้าพระยาภาสกรวงศ์นะครับพรบุญนาคทำขึ้นในปี 2422 นะครับซึ่งตอนนั้นนะท่านเดินทางไปประเทศอังกฤษนะฮะแล้วก็เพื่อไปเจรจาทางด้านการทูตกับควีนวิกตอเรียแล้วก็ทางด้านรัฐบาลของอังกฤษนะครับซึ่งเหรียญเนี่ยเป็นเหรียญที่ทำด้วยเงินนะฮะขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 6 เซนติเมตรนะครับด้านหน้าก็เป็นรูปเจ้าพระยาภาสกรวงศ์นะครับ ส่วนด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นตัวอักษรนะฮะอยู่ภายใน นะฮะก็เป็นว่ามีคำว่า Mission to England นะฮะ แล้วก็ปีคริสตศักราช 1879 ซึ่งตรงกับปี 2422 นะครับ เหรียญเนี่ยต้องบอกว่าเป็นเหรียญที่ ยากมากนะครับ อาจจะเรียกได้ว่ามีเหรียญเดียวในโลกนะครับ เพราะว่าข้อความที่จารึกอยู่ด้านข้างของเหรียญเนี่ย มีเป็นจารึกเขียนลงไปในบนเนื้อของโลหะนะครับ เหรียญนี้ทำด้วยเงินความบริสุทธิ์ประมาณ 95% นะครับ ด้านข้างเนี่ยจะมีตัวอักษรจารึกคำว่าเป็นภาษาอังกฤษนะฮะพญาภาสกรวงศ์ ENV คือ Envoy ซึ่งแปลว่าราชทูตนะฮะ ex Minister แล้วก็ PLEN Plen นะฮะ of the King of Siam to the Court of St. James presented by Mr. Hunt and Rothschild London นะฮะซึ่ง บอกให้ทราบว่าเหรียญเนี่ยผลิตขึ้นโดยห้าง Hunt and Rothschild กรุงลอนดอนนะครับ แล้วก็ on the occasion of His Excellency visit to the manufactory คือเป็นช่วงที่เจ้าพระยาภาสกรวงศ์ท่านเดินทางไปประเทศอังกฤษนะฮะในปี 2422 ในสมัยช่วงต้นๆรัชกาลที่ 5 นะครับ ซึ่งเหรียญเนี่ยต้องบอกว่าเป็นเหรียญที่บอกถึงเรื่องราวในประวัติศาสตร์ช่วงสั้นๆนะฮะแต่เป็นเรื่องที่มันเรื่องใหญ่มากนะครับ จะเล่าให้ฟังว่าสาเหตุที่ท่าน เดินทางไปอังกฤษคราวนี้ ในฐานะที่รัชกาลที่ 5 โปรดให้ เป็นราชทูตพิเศษเดินทางไปอังกฤษนะฮะเพื่อเจรจากับรัฐบาลอังกฤษยุคสมัยนั้นนะฮะแล้วก็ไปเข้าเฝ้าสมเด็จพระราชินีวิกตอเรียนะครับทางอาณาจักรอังกฤษนะฮะบริเตนเนียครับต้องบอกว่าตอนยุคนั้นก็เรียกว่า จักรวรรดิบริเตนเนียซึ่งตอนนั้นสมัยพระนางวิกตอเรียเนี่ยอังกฤษ ขยายแผ่อำนาจไปทั่วโลกนะครับ จึงถึงในขนาดได้ชื่อว่าเป็นดินแดนอังกฤษได้เป็นดินแดนที่พระอาทิตย์ไม่ตกนะครับ มีอาณานิคมทั่วโลกไปหมดนะทุกทวีป ตั้งแต่เอเชีย ยุโรปแอฟริกาไปถึงทวีปอเมริกานะฮะ แล้วก็ถึงในทวีปออสเตรเลียด้วยครับ ก็ตอนนั้นยุคนั้นอังกฤษเป็นประเทศที่ยิ่งใหญ่มากนะครับสำหรับเหรียญเนี่ย จากการค้นคว้านะฮะทำให้เราทราบข้อมูลอยู่หน่อยหนึ่งนะว่าเป็นเหรียญที่ทำขึ้นในวิกฤต ครั้งหนึ่งซึ่งเกิดขึ้นในประเทศไทยในสมัยรัชกาลที่ 5 ตอนต้นนะซึ่งครั้งนั้นเนี่ยมีสาเหตุมาจากเริ่มต้นด้วยรัชกาลที่ 5 เนี่ยโปรดให้พระปรีชากุลการนะซึ่งเป็นบุตรของพญาภาษาปนกิจโกศลนะฮะโหมดอมาตยกุลนะฮะพระปรีชากุลการนะเดิมท่านชื่อว่านายสำอางนะฮะสำอางแล้วก็อยู่ใน ตระกูลของอมาตยกุลนะฮะ ซึ่งมีความสามารถทางด้านช่างนะฮะเหมือนกับพระบิดาของท่านนะซึ่งเป็นผู้บัญชาการโลกศาสตร์หลวงของไทยนะครับ แล้วก็รัชกาลที่ 5โปรดให้พระปรีชากุลการเนี่ยไปทำเหมืองทองนะฮะเป็นเหมืองทองคำที่ปราจีนบุรีเมืองกบินบุรีนะฮะซึ่งคราวนั้นเนี่ยพระปรีชากุลการก็เบิกราชทรัพย์ของส่วนกลางไป หลายหมื่นช่างนะครับ คิดดูช่างหนึ่ง80 บาทหมื่นช่างก็ถือว่า 7-8 แสนบาทถือว่าเป็นเงินจำนวนมหาศาลนะเพื่อไปทำเหมืองโดยการที่สร้างรางรถไฟนะจากปราจีนบุรีไปถึงกบินบุรีนะก็ไปถึงบริเวณที่เหมือง แล้วก็ไปเอาหินที่จาก เหมืองเนี่ยมาส่งขนส่งมาทางรางรถไฟเนี่ยมาที่โรงงานเหมืองทองเนี่ยโรงงานถลุงทองอยู่ที่เมืองปราจีนบุรีนะครับ แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นครับคือ รัชกาลที่ 5ก็พบว่ามีหลักฐานที่เชื่อได้ว่าพระปรีชากุลการเนี่ยช่อชอชิงไม่โทออ่างนะครับ ซึ่งแปลว่าโกงทองของหลวงไปนะครับซึ่งทองพวกนี้ก็เป็น ผลิตผลจากการทำเหมืองคราวนั้นนะฮะแล้วก็พระปรีชากุลการก็ไม่ได้เอาส่ง พระคลังนะฮะก็ยักยอกเข้าไปในกระเป๋าของตัวเองโดยซึ่งตอนหลังมีการ จับได้แล้วก็มีการค้นคว้าหลักฐานโดยที่พญากษาปนกิจโกศลเนี่ยก็ไปไล่เลียง กับแฟนนี่ฮะแฟนนี่ก็คือเป็นภรรยาของพระปรีชากุลการ ความสำคัญของแฟนนี่เนี่ยก็คือเป็นบุตรสาวของนายโทมัสน็อกซ์นะฮะโทมัสน็อกซ์ซึ่งเป็นกงสุลอังกฤษประจำประเทศไทยนะครับ แล้วก็พระปรีชากุลการเนี่ยก็ถือว่าเป็นบุตรเขยของ นายโทมัสน็อกซ์เนี่ยนะครับ ซึ่งหลังจากที่ มีการเรื่องแดงขึ้นมานะฮะก่อนหน้านี้มันจะมีเรื่องราวที่ราษฎรที่อยู่เมืองปราจีนบุรีเนี่ย ถวายฎีกามาว่าพระปรีชากุลการเนี่ยทรมานพวกคนงานที่อยู่เหมืองทองคำนะตอนมี ผู้คนล้มตายไปหลายๆคน อันนี้เป็นสิ่งที่ราษฎรถวายฎีกามาถึงรัชกาลที่5นะความทราบถึงรัชกาลที่5ก็โปรดให้สอบสวนนะฮะในการฉลองพระที่นั่งพระราชวังบางปะอินนะฮะเจ้านายสมเด็จเจ้าพระยามหาศรีสุวงศ์ท่านก็อยู่ในที่พระราชวังบางปะอินด้วยนะฮะในขณะนั้นเนี่ยแทนที่พระปรีชากุลการจะเข้าเฝ้ารัชกาลที่5ปรากฏว่าตอนนั้นเป็นช่วงที่เขาฮันนีมูนนะฮะก็เอาเรือยอชที่เขามีอยู่ซึ่ง พระปรีชากุลการเนี่ย เป็นข้าราชการนะซึ่งกำลังเงินที่มีอยู่ก็ไม่น่าจะซื้อเรือยอชต์อันนี้มาได้นะครับ แต่ปรากฏว่าเป็นซื้อเรือยอชต์มาแล้วก็มาแล่นเรือที่ตรงพระราชวังบางปะอินนะฮะก็สมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาศรีสุวงศ์ก็ได้ขึ้นไปชมเรืออันนั้นด้วยนะซึ่งเป็นเรือสำราญนะแล้วก็มีมูลค่าสูงมากหลังจากนั้นเนี่ยพอเรื่องแดงขึ้นมาว่า พระปรีชากุลการโกงทองของหลวงนะจากเหมืองทองคำกบินทร์บุรีนะรัชกาลที่5ก็โปรดให้จับตัวไว้นะฮะแล้วก็สอบสวนพอความเรื่องนี้รู้ถึงนายน็อกซ์ซึ่งเป็นมีตำแหน่งพ่อตาของพระปรีชากุลการนะก็มาขู่ โดยที่มาพบกับสมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาศรีสุริยวงศ์เนี่ยว่า ให้ปล่อย พระปรีชากุลการซึ่งเป็นบุตรเขยของท่านนะฮะถ้าไม่ปล่อยทางกงสุลของอังกฤษที่อยู่ในกรุงเทพเนี่ยจะเรียกเรือรบของอังกฤษมา bombard คำว่า bombard เนี่ยเป็นศัพท์ทางทหารเป็นศัพท์ทางการทูตว่าจะเอาเรือรบเนี่ยมาเอาปืนใหญ่มายิงโจมตีบ้านเรานะฮะซึ่งตอนนั้นนะถือว่าเป็นข่าวใหญ่มากและราษฎรที่อยู่ในกรุงเทพมหานครอยู่แถบสมุทรปราการเนี่ยก็แตกตื่นกันใหญ่เลยฮะแล้วก็เกิดความแตกตื่นกันมากแล้วคนก็กลัวกันว่าจะมีการรบกันคราวนั้นรัชกาลที่5ก็พยายามที่จะปรึกษากับ ข้าราชการระดับสูงนะฮะซึ่งตอนนั้นมีที่ปรึกษาราชการของไทยอยู่ท่านหนึ่งก็คือมิสเตอร์อาราบัสเตอร์นะฮะท่านแนะนำว่าน่าจะจัดราชทูตพิเศษนะฮะจากกรุงเทพเนี่ยไปราชสำนักเซนต์เจมส์ที่กรุงลอนดอนนะฮะแล้วก็เพื่อที่จะไปเจรจาว่า สิ่งที่นายโทมัสน็อกซ์เนี่ย จะทำกับประเทศไทยเนี่ยเป็นเรื่องส่วนตัว ไม่เกี่ยวกับราชการอังกฤษเลยหมายความว่าการที่นายโทมัสน็อกซ์เนี่ยจะเอาเรือรบเข้ามา ถล่มประเทศไทยเนี่ย ด้วยสาเหตุเพียงแต่ว่าเพื่อจะช่วยเหลือลูกเขย ซึ่งไม่เกี่ยวกับราชการของอังกฤษเลยนะฮะ รัชกาลที่ 5 ก็ปรึกษาราชการก็ได้เลือกตัวพญาภาสกรวงศ์ซึ่งตอนนั้นท่าน มีบรรดาศักดิ์เป็นพญานะฮะหลังจากนั้นก็ท่านหนึ่งได้เป็นเจ้าพญานะฮะ ช่วงเหตุการณ์เกิดขึ้นในประมาณปี 2421 นะฮะแล้วก็รัชกาลที่ 5 ก็โปรดให้พญาภาสกรวงศ์พรบุญนาคนะฮะเป็นราชทูตพิเศษไปที่อังกฤษนะฮะโดยที่จะมีอุปทูตกับตรีทูตสองท่านก็คือท่านแรกก็คือนายชาย ซึ่งตอนนั้นเป็นพญาประภากรนะฮะชายบุญนาคเหมือนกันฮะซึ่งนายชายเนี่ยตอนที่ราชทูตไทยเดินทางไปที่ฟงเตนโบรนะฮะก็นายชายเนี่ยก็เป็น หนึ่งในคณะทูตที่ไปเข้าเฝ้าสมเด็จพระจักรวรรดินโปเลียนที่ 3 นะครับแล้วก็ถ้าดูจากเหรียญของราชทูตสมัยนั้นเนี่ยก็จะเห็นเด็กชายท่านหนึ่งซึ่งไว้จุกนะฮะ ก็คือนายชายคนนี้แหละฮะแล้วก็อีกท่านหนึ่งก็คือ พญา อมรวิสัยสรเดชคือโตบุญนาคนะครับก็อยู่ในตามสกุลบุญนาคทั้งหมดนะฮะซึ่ง ทั้งสามท่านนั้นต้องบอกว่าสามารถพูดภาษาอังกฤษติดต่อสื่อสารกับชาวต่างประเทศได้นะครับแต่ว่ามันมีปัญหาอยู่นิดหนึ่งคือว่าสมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาสุริยวงศ์ท่านทราบว่าทั้งสามท่านเนี่ยคือพญาภาสกรวงศ์พญาประชากรวงศ์ชายบุญนาคและก็พญาอมร วิสัยสรเดชนี่ไม่ถูกกันคือมีเรื่องกันตั้งแต่เด็กนะฮะว่างั้น ถ้าสมมติว่าถ้าให้ทั้งสามท่านเนี่ยไปในทีมเดียวกันต้องมีการทะเลาะวิวาทกันแน่นอนรัชกาลที่ 5 ก็โปรดให้เปลี่ยนเป็นเจ้าเมืองสุราภัยสฤษฎิการนะครับซึ่งภายหลังท่านเป็นเจ้าพระยาสุรศักดิ์มนตรีเจิมแสงชูโตนะฮะซึ่งท่านสนิทกับพญาภาสกรวงศ์มากมาตั้งแต่เด็กนะฮะเล่นช้างขี่ช้างกันมาตั้งเด็กๆสนิทกันรักกันมากตั้งแต่เด็กนะฮะก็สมควรที่จะตั้งให้เป็นอุปทูต นะครับแล้วก็อีกท่านหนึ่งก็จะเลือกหม่อมเจ้าปฤษดางนะฮะซึ่งตอนนั้นท่านศึกษา Civil Engineering ก็คือวิศวกรรมโยธาที่ประเทศอังกฤษนะฮะ มาเป็นอุปทูตแล้วก็มีหน้าที่เป็นล่ามให้ด้วยนะครับก็สรุปแล้วก็จะได้3ท่านนี้คือ พญาภาสกรวงศ์เจเมือนสราภัยสิริการเจิมแสงชูโตนะครับแล้วก็ตอนนั้นท่านหม่อมเจ้าปฤษดางจุมสายนะฮะ ก็จะไปยืนเป็นหนึ่งในทีมนั้นซึ่งเจ้าหม่อมเจ้าปฤษดางตอนนั้นท่านเรียนหนังสืออยู่ที่อังกฤษนะฮะ เกี่ยวกับทางด้านวิศวกร นะครับเสร็จแล้วพอไปถึงประเทศอังกฤษกรุงลอนดอนก็ได้เข้าเฝ้าสมเด็จ นางเจ้า วิกตอเรียนะครับแล้วก็เข้าไป พบกับ government ของอังกฤษในยุคนั้นนะฮะแล้วแจ้งความเรื่องนายโทมัสน็อกซ์เนี่ยซึ่งเอาเรื่องส่วนตัวมาจะมาลุกลานไทยแล้วก็ทำสร้างความแตกตื่นให้ราษฎรไทยมาในยุคนั้นฮะ ภารกิจของราชทูต3ท่านเนี่ยนอกจากที่ไปลอนดอนแล้วเนี่ยรัชกาลที่ 5ก็ให้ใช้ให้ไปดูงานทางด้านวัตถุระเบิดนะฮะที่ ในยุโรปด้วยทั้งเยอรมันทั้งประเทศต่างๆในยุโรปนะฮะ จะดูเรื่องเกี่ยวกับอาวุธยุทธภัณฑ์เรื่องวัตถุระเบิดต่างๆด้วยนะครับ ซึ่งแทนที่จะไป ภารกิจเดียวก็จะมีภารกิจเสริมขึ้นไปด้วยนะครับ ภารกิจคราวนี้ต้องบอกว่า ได้ประสบความสำเร็จมากนะครับเพราะว่าหลังจากที่ราชทูตทั้ง3ท่านเนี่ย ไปเจรจากับรัฐบาลอังกฤษแล้วแล้วก็ได้เข้าเฝ้าควีนวิกตอเรียแล้วเนี่ยพอระหว่างทางที่กลับมาเนี่ยรัฐบาลอังกฤษก็สั่งมาทางนายน็อกซ์ว่าห้าม ยุ่งกับรัฐบาลไทยรัฐบาลสยามในยุคนั้นห้ามยุ่งเด็ดขาดแล้วก็ เปลี่ยนตัว กงสุลอังกฤษประจำประเทศไทยกรุงเทพเนี่ยมาเป็นคนอื่นแทนนะครับ ก็ถือว่าภารกิจนี้สำเร็จด้วยความเรียบร้อยดีมากนะฮะแล้วก็เหรียญเนี่ยก็เป็นเหรียญหนึ่งในการที่จะ ให้เห็นว่าในยุคนั้นเนี่ยมันมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นแล้วก็เป็นสิ่งที่วิกฤตการณ์อย่างหนักๆเลยเพราะคนไทยมันก็ไม่อยากจะรบกับอังกฤษนะเพราะเป็นมหาอำนาจนะยิ่งรบกับเขายิ่งขาดทุนอ่ะเพราะว่า ในยุคยุทธภัณฑ์อะไรของเรา สู้เขาไม่ได้เลยว่างั้นนะฮะ แล้วก็เรือรบของเขาเนี่ยมีเป็นร้อยๆลำรอบอ่าวไทยนะฮะทั้ง ในอินเดียทั้งพม่าทั้งนี้เขาสามารถที่ยึดพม่ายึดจีนซึ่งเป็นคู่พม่าในสมัยก่อนเนี่ยก็เป็นคู่แข่งของไทยรบกันเราสู้รบเขา ไม่ค่อยจะชนะเขาอย่างนี้ดีกว่าแต่อังกฤษเนี่ย พืบเดียวก็ยึดพม่าได้เลยนะฮะแสดงว่าแสนยุทธภาพเขา แข็งแรงมากกว่าเราเยอะนะฮะตอนเนี้ย เจ้าพระยา ภาสกรวงศ์เนี่ย ท่านได้รับคำสั่งจากรัชกาลที่5ให้ไปอุดหนุนห้างทองห้างอะไรต่างๆที่ลอนดอนด้วยนะฮะ ไปซื้อจิวเวลรี่ของที่จะมาฝากเจ้านายพระราชวงศ์ ของไทยด้วยนะฮะแล้วก็ในขณะที่ไปที่ห้าง Hunt and Rothschild เนี่ยเพื่อจะไปสั่งเครื่องประดับหรือว่าเครื่อง จิวเวลรี่ของอังกฤษนะฮะห้าง Rothschild ก็ได้ทำเหรียญอันนี้เป็นที่ระลึกให้กับท่านมาด้วยหนึ่งเหรียญนะครับซึ่งต้องบอกว่าเป็นเหรียญเฉพาะตัวจริงๆนะฮะ เท่าที่เจอเนี่ยก็มีอันเดียวนะฮะต้องบอกว่าหนึ่งเดียวในโลก ยังไม่เคยเห็นเหรียญที่สองนะครับ แล้วก็เหรียญเนี่ย นอกจากจะมีแค่หน้าตาของเจ้าพระยาภาสกรนะฮะแล้วก็ข้างหลังก็บอกว่า เพียงแต่ว่าเป็น Mission to England นะฮะปี 2422 ถ้าแปลเป็นพุทธศักราชนะฮะด้านข้างเนี่ยด้านข้างก็จะมีตัวอักษรรอบเลยนะฮะ บอกถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่าท่าน ได้มาเยี่ยมโรงงานของห้าง Hunt and Rothschild นะครับ สำหรับเจ้าพระยาภาสกรวงศ์เนี่ยพอกลับมาถึงพระนครในปี 2422 เนี่ยหลังจากนั้นก็จะมีเหตุการณ์ต่างๆหลายๆอย่างที่ท่านได้ช่วยราชการไปเยอะมากนะฮะโดยเฉพาะเรื่องการปราบอหิวาปี 2424 นะฮะก่อนที่ฉลองพระนคร100 ปีปีหนึ่งนะฮะแล้วก็ท่านผู้หญิงเปลี่ยนภาสกรวงศ์ซึ่งเป็นภรรยาของท่านเนี่ยก็ได้เป็นผู้แทบจะเรียกว่าเป็นผู้ริเริ่มต้นตั้งของสภากาชาดสยามในยุคแรกๆเลยนะฮะแล้วก็เจ้าพระยาภาสกรวงศ์เนี่ยได้รับพระราชทานเข็มเข็มหนึ่งนะซึ่งเป็นรูป ตรงกลางเป็นรูปหัวใจนะฮะแล้วก็มีลงยาสีแดงสีขาวเนี่ย แล้วก็มีตัวอักษรเลข5นะฮะแล้วข้างบนเป็นช้างยืนแท่นนะฮะ ประดับที่หน้าอกของท่านมีรูปของท่านประกอบให้ด้วยนะฮะซึ่งเหรียญเนี่ยเข็มเนี่ยต้องบอกว่าหาที่ผู้ที่ได้รับพระราชทานน้อยมากนะครับเพราะว่า เป็นรูปหัวใจซึ่งรัชกาลที่5พระราชทานด้วยให้ด้วยความ รักนะฮะนี่ดีกว่า แล้วที่เห็นก็มีเจ้าพระยาภาสกรวงศ์ที่ประดับอยู่อันนะฮะถ้าท่านใดที่มี เข็มเข็มนี้ อีกอันหนึ่งซ้ำกันเหมือนกันช่วย เอาเรามาลงให้ดูกันด้วยนะครับ เราในนามของสมาคมเหรียญ ที่ระลึกแห่งประเทศไทยนะเราพยายามที่ค้นคว้าสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นนะฮะแล้วก็โดยเฉพาะเหรียญเนี่ยมันมีข้อความบอกแต่ว่า Mission to England นะฮะปี 2422 เนี่ยแต่ว่าเรื่องราวที่อยู่เบื้องหลังของเนี่ยเป็นเรื่อง ที่ ผู้คนไม่ค่อยจะรู้กันนะฮะแต่ว่าเราก็พยายามที่จะ ค้นคว้ามานะฮะแล้วก็เอามาเผยแพร่ให้เรารู้ว่าใน ยุคก่อนนั้นนะเรามีอะไรเกิดขึ้นแล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนั้นเนี่ยประสบความสำเร็จมากแค่ไหนเราก็พยายามเอาเรื่องเหล่านี้มาเสนอให้ท่านนะครับสำหรับเอกสารที่เรามีอยู่เนี่ยมันก็จะมีเอกสารที่เราค้นคว้ากันมาเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเจ้าคุณกรมท่านะฮะ เจ้าพระยาภานุวงศ์มหาโกษาธิบดีนะท้วมบุญนาคซึ่งท่านมี จดหมายตอบโต้ไปกับรัชกาลที่5นะแล้วก็ข้อความที่เกิดขึ้นนะเนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่เรานำมาเสนอด้วยนะฮะเรื่องเกี่ยวกับที่ว่าพญากษาปนกิจโกศลไปเค้นจากแฟนนี่นะฮะแฟนนี่ซึ่งเป็นภรรยาของพระปรีชากุลการเนี่ยแล้วก็ เค้นได้ว่าพระปรีชากุลการเนี่ยเอาทองคำไปให้แฟนนี่3ช่างเศษ3ช่างเศษก็คิดเป็นเงินไทย240-250 บาท มากกว่านั้นนะฮะ คิดดูของทองคำนะ3ช่างเศษเป็นคิดเป็นน้ำหนัก ทองเนี่ย240 กว่าบาทขึ้นไปมากกว่านั้นนะฮะ มากมายมหาศาลเลยแล้วก็ เป็นของที่พระปรีชากุลการเนี่ยยักยอกมาจาก เหมืองทองคำกบินบุรีที่ปราจีนบุรีนะครับเพื่อจะไปให้ภรรยานะครับอันนี้เป็นข้อมูลที่มาจากหนังสือเล่มนี้นะครับสำหรับอีกเล่มหนึ่งคือประวัติการของเจ้าพระยาสุรศักดิ์มนตรีท่านเขียนไว้ละเอียดมากเลยนะฮะที่ว่าท่านอะไรเกิดขึ้นในยุคนั้นแล้วก็ที่ท่านได้รับมอบหมายให้เป็นอุทูตที่จะไปอังกฤษคราวนั้นนะฮะแล้วก็ได้เดินทางไปในยุโรปแล้วเพื่อจะไปดู งานทางด้าน วัตถุระเบิดนั้นด้วยนะฮะในเรื่องนี้สำหรับเรื่องเนี้ยก็พระองค์เธอพระองค์เจ้าพิสดารนะฮะซึ่ง ตอนหลังท่านได้สถาปนาเป็นพระองค์เจ้านะฮะเดิมท่านมีสถานันดรเป็นหม่อมเจ้าปฤษฎางค์นะฮะแล้วก็ท่านได้พูดถึงเรื่องที่ท่านได้เป็นอุปทูตเป็นล่ามในข่าวในราชทูตข่าวนั้นนะฮะ แล้วในระหว่างที่ท่านได้ไปคราวนั้นน่ะ ท่านก็ได้ไปเป็นประกาศเป็นเพื่อนร่วมสาบานกับเจ้าพระยาสุรศักดิ์มนตรีนะฮะเนี่ยถ่ายรูปคู่กันไว้ ด้านนี้ก็คือเจ้าพระยาสุรศักดิ์มนตรีนะฮะตอนนั้นเป็นเจ้าหมื่นศิลภัยสิริติการนะฮะแล้วก็อันเนี้ย เป็นหม่อมเจ้า ปฤษฎางค์ชุมสายนะฮะ ซึ่งตอนนั้นท่านเรียนหนังสืออยู่ที่ลอนดอนนะฮะเกี่ยวกับ วิศวกรรม โยธานะฮะเราได้รับมอบหมายเป็นหน้าที่พิเศษก็คือเป็นล่ามคือเป็นตรีทูตนะฮะของคณะทูตคราวนั้นนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นรูปที่ถ่ายตอนที่ด้านรับเป็นหน้าที่เป็นทูตนะฮะอันนี้ก็เป็น ตอนที่ท่านได้ไปที่ เป็นตำแหน่งตรีทูตนะฮะและเป็นล่ามของคณะทูตคราวนั้นนะซึ่งตำแหน่งเดียวกันกับหม่อมราโชไทยนะฮะในคราวที่ยามนตรีสุริยวงศ์เดินทางไปอังกฤษสำหรับข้อมูลต่างๆเราเนี่ยผมว่าต้องบอกว่าเราก็ค้นคว้ามาให้นะฮะเป็นการที่ไม่ใช่ง่ายๆที่จะเอาเอกสารเหล่านี้ได้ เราต้องอ่านหนังสือเป็นทะลุหลายๆเล่มนะฮะ เราก็เอามาเสนอให้ท่านนะครับเพื่อนั่น จะได้ใช้ประโยชน์แล้วก็ต่อยอดต่อไปครับ ขอบคุณครับ
ก็แนะนำหนังสือที่ดีมากๆนะครับเหรียญไทยนะซึ่งเป็นเหรียญทองคำในสมัยรัชกาลที่9นะครับซึ่งรวบรวมเหรียญทั้งหมดประมาณ800 กว่ารายการเป็นเหรียญทองคำล้วนๆนะฮะ แล้วก็แต่ละเหรียญเนี่ยเราก็จะมีรายละเอียดนะเรื่องราวแล้วก็ข้อมูลต่างๆลงไว้ด้วยนะครับสำหรับเหรียญเหล่านี้ก็จะประกอบด้วยเหรียญที่ระลึกเหรียญกษาปณ์ และเครื่องต่างๆนะครับครอบจักรวาลที่ สร้างขึ้นในช่วงสมัย รัชกาลที่9นะครับที่สร้างมาแต่ละเหรียญจะสร้างขึ้นด้วยความศรัทธานะครับ สร้างขึ้นด้วยวโรกาสต่างๆในการครองราชย์นะครับเป็นวัตถุมงคลรวบรวมมาอยู่ในนี้นะครับ800 กว่ารายการนะครับซึ่งเป็นเหรียญที่รวบรวมเอาจิตวิญญาณของแต่ละเหรียญนะซึ่ง มีการทำพิธีใหญ่ๆต่างๆนะครับซึ่งประกอบด้วยศิลปะต่างๆโดยใช้ช่างที่มีฝีมือชั้นเยี่ยมของประเทศนะฮะถึงแม้ว่าเราไม่สามารถที่เอื้อมถึงเหรียญตัวเหรียญได้แต่ว่าเรามีภาพที่ชัดแจ๋วของ เหรียญแต่ละเหรียญนะฮะ ไว้มาให้ท่านดูได้ศึกษาอยู่ในนี้และมีทั้งหมดนะครับถือว่าเป็น encyclopedia ได้นะครับในการที่จะค้นคว้าเรื่องเหรียญทองคำทั้งหมดนะฮะอยากจะให้หนังสือเล่มนี้อยู่ในมือของท่านทุกคนนะครับขอเชิญท่านที่สนใจนะครับมาเป็นเจ้าของหนังสือที่มีคุณค่าสูงเล่มนี้นะครับ